สวัสดีค่ะ จูลี่ ทีมคริส The Face Thailand Season สาม ค่ะ เป็นไงล่ะคะ ตอนนี้เนี่ยพูดเลยว่าหลายหลายคนทักมาเยอะมาก ว่าพี่แพมคะ พี่แพมหน้าคล้ายแบบว่า โอ้ยจูลี่มาก พี่แพมก็จัดให้ค่ะ เออ ท่านี้แบบเผ็ดมาก ความเป็นจูลี่ก็คืออะไรคะ ฝรั่งรวบผม อะไรอย่างนี้ เห็นไหมล่ะ ทีมคิด สวยปัง อลังเวอร์ หลายๆคนเชียร์จูลี่ ถึงจูลี่ไม่ถึงฝั่งฝัน แต่แพม ก็อยากจะเป็นจูลี่บ้างเหมือนกันค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าจูลี่จะแซ่บได้ขนาดไหน และ trick ในการแต่งหน้าเป็น จูลี่ The Face ในครั้งนี้นะคะ เราก็จะเน้นเครื่องสำอางที่เป็นเนื้อ matte และก็สว่างค่อนข้างไม่เยอะจนเกินไปค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาดูหน้ากันใกล้ๆเลยก่อนที่เราจะแต่งเป็นน้องจูลี่กันนะคะ เห็นไหมจูลี่เนี่ยหน้าเขาจะเป็นลูกครึ่งนะคะ แพมเองเนี่ยหน้าตาก็ไม่เชิงว่าหมวยไม่ได้อะไร แต่ว่าตาก็เป็นชั้นเดียว แต่ว่าการที่เราจะเป็นน้องจูลี่เนี่ยเราก็ต้องทำตาให้ชัดขึ้นคมขึ้นจมูกโด่งขึ้นนะคะ ด้วยการใส่เงาใส่มิติลองดูใกล้ๆนะคะ อ่า จะเป็นลักษณะนี้เอาละดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่าเราจะทำหน้าตาให้เป็นอย่างไร ให้เป็นน้องจูลี่ The Face เอาละค่ะ เริ่มต้นด้วยการนี่เลยค่ะ ใช้รองพื้นชนิดครีมนะคะ เพื่อปกปิดหลุมโพรงบนใบหน้าของเราที่ไม่เนียนนะคะ แพมเลือกใช้สีที่ค่อนข้างเข้มนิดนึงนะคะ อ่า ตัวนี้บริเวณกรอบหน้าก่อนสร้างกรอบหน้าก่อนเพราะจูลี่ตัวจริงหน้าเล็กมากนะคะ เราก็จะพยายามทำให้เนียนด้วยการแบบว่าสร้างมิติให้ใบหน้าเราจะลบเหลี่ยมลบกรามออกค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ปัดไป พับก็สนับสนุนโดยอาจารย์ฟูกนะคะ search ว่าฟุกกี้บิวตี้นะคะ ขึ้นแน่นอนค่ะ พับของอาจารย์ฟูกดีๆค่ะ พับตัวนี้กดไปทำให้แบบว่าหน้าเนียนฉ่ำมากยิ่งขึ้นนะคะเอาล่ะแล้วต่อไปค่ะ เราจะทำให้หน้าเราเป็นผิวมากยิ่งขึ้นด้วยการใช้รองพื้นที่เป็นสีโทนเหลือง อันนี้เป็นสีผิวเรานะคะ เพราะว่าเราจะใช้สีผิวขาวเลยก็ไม่รอด เพราะว่าอืมหน้ามันจะเทาแทนนะคะ จูลี่เป็นฝรั่งนะ กดนะคะ แตะแล้วก็กด ตรงไหนคล้ำตรงไหนด่างตรงไหนดำก็กดกดไป เนี่ยลงให้ดูข้างหนึ่งก่อนเนี่ย เพราะว่าทุกคนจะได้รู้ว่าเออ อยากจะดูหรือเปล่าหรือว่าปิดไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เออดูตั้งนานแต่งไม่เห็นสวยเลยอะไรอย่างนี้ อ่า เกลี่ยไปละ เห็นไหมคะ ตอนนี้เนี่ยพับเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะคะ ผลักรองพื้นเข้าใบหน้า อืม จะเป็นลักษณะนี้ ต่อจากนั้นค่ะ เราใช้คอนซีลเลอร์สีสว่าง นะคะ ในการสร้างมิติให้ใบหน้าอีกทีนึงค่ะ บริเวณไหนคะ ใต้ตา โหนกคิ้ว อ่า วางคิ้วด้านบนด้วยนะคะ สร้างมิตินิดนึง ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม สีมันจะแตกต่างกันได้ชัด กดค่ะ ทริคคือการกดนะ จะได้แบบว่าสวยๆ งามๆกัน พอกดเกลี่ยแล้วนะคะ โอเคแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะไปทาแป้งกัน แป้งเราก็จะเลือกใช้เป็นแป้งฝุ่นนะคะ ประมาณนี้ แป้งฝุ่น วันนี้เราก็จะเลือกใช้ตัวนี้ค่ะ ยี่ห้ออะไรใช่ไหม อืม นี่ค่ะ กิฟฟา กิฟฟา เราไม่บอกชื่อหมดเพราะเราไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่คนทุกคนก็น่าจะรู้กันเนาะ กดไปค่ะ เลือกใช้เป็นแป้งฝุ่นค่ะ เพราะว่าอะไร ทาถึงคอด้วย เพราะว่าเราทารองพื้นชนิดแบบว่าเป็นเนื้อครีมแบบว่าหนาแล้ว เราไม่ควรจะทาแป้งให้หนามาก ปากก็กดไปด้วยนะคะ กดไปเราก็จะได้เตรียมผิวที่กระจ่างใสอย่างนี้ และต่อไปนะคะเราก็จะเลือกสร้างมิติให้ใบหน้าด้วย shading และไฮไลท์เซตนี้นะคะ เพราะว่าแก้มเยอะไปหน่อย เราก็ต้องลบแก้มออกนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราใช้สีนี้ก่อนนะคะ เป็นสีน้ำสีน้ำตาลนะคะ เฉดเข้มนิดนึงเพื่อสร้างมิตินะคะ ทำหน้าตอบก่อนเนาะ เรามาถึงคางค่ะ เพราะจูลี่หน้าเล็กๆ แล้วพอหลังจากนั้นหน้าผากได้ค่ะไรผมนิดนึง อ่า เพื่อสร้างให้ดูหน้าเป็นกระดูกนิดนึงให้เป็น high fashion ใช่ไหมคะผัวขา
จ้ะ
สวยไหม
สวยจ้ะ
อือหือสงสัยแบบว่าหลงเสน่ห์เมียเลยใช่ไหม ก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องแบบว่าฟาดเป็นหนักเลยทีเดียว ค่อยๆเติมไปค่ะ และใต้หน้านะคะ โครงหน้าก็จูลี่จะเป็นคนหน้าชัด เห็นไหมคะ สีนะคะ เราก็ต้องแต้มไปใต้คางด้วยค่ะ เพื่อที่ว่าอะไร โครงหน้าจะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วต่อไปค่ะ ก็จะเป็นจมูก หลายคนก็บอกว่าจมูกเนี่ยค่อนข้างเข้มไปหรือเปล่า เอออันนี้ตามลุคนะคะ ต่อไปเราก็ใช้สีนี้เหมือนเดิมค่ะ แตะไปนะคะ แล้วค่อยๆไหล เฉดแล้วก็เกลี่ยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะให้ดูเป็นฝรั่ง แล้วค่อยๆแตะเพิ่มไปค่ะ งัดตรงนี้ด้วยจะได้เห็นกระดูกชัดขึ้น อืม โด่งแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้สีสว่าง นี่สีนี้นะคะ แตะไป สร้างโหนกแก้มขึ้นมา cheekbone ให้มีมิตินิดนึง อ่า จมูกด้วย หน้าผากด้วยนะคะ จะได้โหนกนูน ตามนี้ค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเราก็จะเขียนคิ้ว เห็นไหมคะ รอบนี้เนี่ย คิ้วเราก็จะมีความฟรุ้งฟริ้งนิดนึงนะคะ ฟรุ้งฟริ้งเพราะว่าอะไร เพราะว่าจูลี่เขาจะแบบว่าหน้าฝรั่งคิ้วไม่ต้องชัดมากนะคะ ที่เขาแต่ง เราก็จะใช้โทนน้ำตาลค่ะ นี่นะคะ เราจะใช้ดินสอตัวนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คิ้วเราจะมีแบบว่าทรงลาตินนิดนึง หักนิดนึงนะคะ อย่างนี้นะคะ อ่า แล้วหลังจากนั้นค่ะ ก็เพิ่มเติมนิดนึง นี่คือการร่างคิ้ว แล้วพอหลังจากนั้นค่ะ เราก็ใช้เป็นสี ดำให้เข้มขึ้นนิดนึง เพราะว่าคิ้วเราจะได้ชัดขึ้นนะคะ เฉพาะใต้โครงคิ้วเท่านั้น ตามนี้นะคะ แล้วพอหลังจากนั้นเราใช้ได้ นี่ค่ะ ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ที่เราใช้กันเกือบทุกคลิป เราก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลที่หัวคิ้ว และใช้สีเข้มที่หางคิ้วเนาะ ตามนี้นะคะ แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย เราก็จะใช้มาสคาร่าคิ้ว นี่ค่ะ เป็นสีนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลนิดนึง ปัดค่ะ เพื่อที่ว่าคิ้วเราจะได้ดูซอฟต์ เพราะน้องเขาเป็นฝรั่งขนคิ้วไม่ได้หนาแบบนี้นะคะ อืม นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เอาละค่ะ หลายคนก็ถามกันมาว่าดินสอนี่ยี่ห้ออะไรนะคะ อ่าดูใกล้ๆ อ่า ดินสอจะเป็นอันนี้นะคะ อ่า ยี่ห้อนี้ตามนี้ อันนี้อันละห้าสิบบาทซื้อที่หน้ารามนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้ตัว แล้วก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ เมยลินดานะคะ ร้อยนิดๆนะคะ แต่ว่าคุณภาพโอเคเลยนะ อืม ตามนี้ค่ะ สร้างเบ้านะคะ โดยการนี่เลยค่ะ เขียนนิดนึง เพราะว่าน้องเขาเป็นตาฝรั่งตาเขาจะลึก ทริคนี้เนี่ยใช้ได้กับสาวที่ว่าตาไม่ลึกนะคะ แบบนี้ อ่า ชั้นตามาเลยเนี่ย เห็นไหม แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็มาสร้างใต้ตาอีกนิดนึงค่ะ เพราะตาน้องเขาจะชัดนะคะ เพราะตาเราเนี่ยค่อนข้างแบบว่าตี่ เราก็ อืม สร้างเบ้านิดนึง แล้วพอหลังจากนั้นค่ะ สร้างความยาวของลูกตาเข้าไปอีก เพราะกระดูกเขาจะชัดค่ะ สร้างเบ้าตานะคะ ทำตาอย่างนี้เพื่อที่ว่าตาจะได้คมขึ้นด้วย ก่อนที่เราจะเขียนอายไลเนอร์ ปัดมาอย่างนี้นะคะ ทรงตาจะได้ชัดขึ้น ต่อไปนะคะ อ่า พอเราสร้างเบ้าตาเสร็จแล้ว เราก็จะกลับมาที่ตัวนี้ เราจะใช้สีนี้และสีนี้นะคะ ในการสร้างเบ้าตานะคะ จุ่มผสมกันไปเนาะ อืม อย่างนี้นะคะ แตะไปค่ะ แล้วขยี้ทับไป ขยี้ขยี้เดี๋ยวสีมันก็จะเกลี่ยกันไปเองเนาะ แบบนี้เนาะ ให้เฉียงออกมาค่ะ กระดูกเราจะได้ชัดๆขึ้น ค่อยๆแตะสีนะคะ เป็นสีน้ำตาล ย้ำว่าขอเนื้อแมตต์นะคะ สาวๆ ถ้าใครกำลังดูอยู่นะคะ เพราะว่ามันทำให้แบบว่าเบ้าตาเราชัดขึ้นด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเบ้าตาชัดขึ้น เป็นทรงมากขึ้นนะคะ อ่า แล้วขณะก็ใต้ตาด้วยเหมือนกัน ขยี้ไปเพื่อสร้างเบ้าตาให้ลึกขึ้น เพราะว่าความหมวยของเราเนี่ย มันจะทำให้เราแบบตาหมวยตาหยีนะคะ อย่าเอาเข้มเกินนะ เอาแบบว่าให้มีแบบว่าสร้างเงาพอ เราใช้เนื้อแมทโทนน้ำตาลนะจ๊ะ สาวๆ เดี๋ยวจะกลายเป็นผีตาโบ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม อ่า เราก็จะกลับมาใช้เป็นตัวนี้ เราก็จะใช้สีน้ำตาลผสมกับสีดำนะคะ แล้วก็แตะไปที่ใต้ตาก่อน แล้วก็ทับไปตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะสร้างให้เบ้าแบบว่าดูลึกขึ้น อ่า แล้วคราวนี้ก็ใช้สีเข้มค่ะ เหมือนเดิม แตะ คราวนี้ซัดตรงรอยดำที่เราสร้างไว้เลยค่ะเมื่อกี้ เน้นเฉพาะจุด ทำไมต้องจิกมาถึงหัวตา เพราะว่าน้องเขาเป็นคนกระดูกชัดนะคะ ย้ำนะคะ ลุคนี้เน้นเนื้อแมท ทุกสีขอแมทเท่านั้น อ่า เห็นไหมคะ ตอนนี้เบ้าตา ขึ้นมาเป็นเบ้าแล้ว อืม นะคะ พอหลังจากนั้นนี่ค่ะ แต่ขอเป็นสีสว่างสุด ใช้พู่กัน แตะสีสว่างนะคะ อืม แล้วทาไปที่ชั้นปรับตาค่ะ เบ้าตาก็มาค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย ใส่ตรงที่หัวตาด้วย ประมาณนี้ แล้วก็แตะสีทองผสมไปอีกนิดนึงค่ะ โดยการใช้สีทองอันนี้นะคะ เพิ่มความสว่างแล้วก็เป็นธรรมชาติ มีวิ้งวิ้งด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม เกลี่ยให้ฟุ้งขึ้นมา เป็นเบ้าแล้ว อายไลเนอร์เหมือนเดิม อันนี้ของ มิสทีน นะคะ ดีงามค่ะ กรีดไปตอนแรกให้ชิดกับแนวขนตาก่อน เฉียงออกมา สี่สิบห้า องศา กรีดออกมายาวนิดนึงค่ะ ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆจนกว่าตาเราจะโตขึ้น หางตาให้หนานะคะ เพราะหน้าเขาเป็นฝรั่ง เราก็ต้องแบบว่าแต่งสไตล์ฝรั่ง กรีดประมาณนี้นะคะ เน้นอายไลเนอร์ชัด อืม เอาละค่ะ หลังจากนี้เนี่ยทาตากันเสร็จแล้ว แล้วก็ดัดขนตาและปัดมาสคาร่าเรียบร้อย เราก็จะมาติดขนตาค่ะ เห็นสังเกตได้ว่าน้องจูลี่เนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่ขนตาชัดสักครั้งหนึ่งเลยในรายการ The Face นะคะ เราก็เลือกเป็นเบอร์นี้ค่ะ ค่อยๆกันนิดนึงนะคะ ซ้อนกันสองคู่นะคะ เพื่อที่ว่าอะไรน้องเขาจะแบบว่าตาจะได้ดูหวาน เราก็จะหวานตามน้องเข้าไปนะคะ ได้สไตล์ฝรั่งนะคะ นี่ตามนี้ แต่เราเขียนอายไลเนอร์ให้ชัดนะคะ ทากาวแล้ว รอให้หมาด แปะค่ะ แล้วก่อนที่เราจะไปทาลิปสติกกันนะคะ เราก็จะต้องปัดแก้มกันนิดนึง ด้วยสีนี้แหละค่ะ แตะไปนิดนึง ยิ้ม อืม ให้มีความระเรื่อนิดนึงนะคะ ให้มีสีผสมไป ลุคนี้เนี่ยก็แบบว่ายังใช้สีเนื้อ matte กันอยู่ตามธรรมดานะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้ค่ะ เนื้อ matte สีชมพูอมแดงๆนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะผสมด้วยตัวนี้ของนาค่ะ สีสดไฟไหม้มากเลยนะคะ อืม แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเพิ่มความแซ่บด้วยสีแดงเลือดนกของนาเหมือนกับชุดนี้ เป็นไงล่ะคะ ความเป็นจูลี่มาอยู่ในตัว MadamPam เรียบร้อยแล้ว สายฝอสายฝรั่งจัดไปนะคะ วันนี้เนี่ยเราทำตามคำขอของพวกคุณทั้งนั้นเลยนะคะ หลายคนบอกว่าอยากให้พี่แพมแต่งเป็นคนนั้น อยากให้พี่แพมแต่งเป็นคนนี้ หรืออยากจะให้แพมไปแต่งใคร อยากรู้ อยากทำแบบไหน อยากจะให้แพมเป็นอะไร เม้นมาค่ะ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคลิปที่แล้ว Great The Face ปังมากค่ะ วันเดียวแสนกว่าวิวแล้ว อึ้งจริงๆ ขอบคุณทุกการติดตาม และอย่าลืมกด subscribe เพิ่มเติมด้วยนะคะ รักทุกคนค่ะ เม้นมาค่ะ อยากให้แพมทำอะไร จุ๊บ บ๊ายบาย เดี๋ยวรอบหน้าแพมจะเป็นใครติดตามนะคะ